สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องการใช้คำบอกช่วงเวลา และแสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวหรือในชีวิตตนเองนะคะ ครูผู้สอนนางสาวยุพิน ปุรุแสนค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมเรียนกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ การใช้คำบอกช่วงเวลาแสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวหรือในชีวิตตนเองนะคะ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ มีคำบอกช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นในอดีต ปัจจุบันและอนาคตนะคะ ที่ทำให้เราทราบช่วงเวลาที่เกิดขึ้น เรามาดูเรามาดูตัวอย่างนะคะ เรื่องประวัติครอบครัวของฉันนะคะ ในอดีตสมัยที่พ่อแม่ของฉันยังเป็นนักเรียน ท่านขยันเรียนมาก เมื่อจบ เมื่อเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว พ่อได้ทำงานเป็นครู ส่วนแม่มีอาชีพค้าขาย ต่อมาพ่อกับแม่จึงได้แต่งงานกันนะคะ พ่อแม่ของฉันมีลูกด้วยกันนะคะสามคน คือ พี่ชาย ตัวฉัน และน้องสาวค่ะ ครอบครัวของฉันนะคะ มีตากับยาย ปัจจุบันนะคะ ยายของฉันมีอาชีพขายผลไม้ แต่ตาของฉันซึ่งเป็นทหารได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้ว ครอบครัวของฉันมีปู่กับย่า ท่านอยู่ที่บ้านสวนริมคลอง ปู่ของฉันเป็นชาวสวนที่เก่ง ปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิด ผลไม้ของปู่นะคะ ออกตามฤดูกาลปู่จึงมีผลไม้ต่างๆไว้ขายตลอดปี ต่อมานะคะ ปู่ย่าตายายและพ่อแม่ของฉันเป็นคนขยัน อดทนและซื่อสัตย์ คนในครอบครัวของฉันนะคะ มีความเคารพซึ่งกันและกัน ผู้ใหญ่ในครอบครัวของฉันเฝ้าดูการเจริญเติบโตของหลานและหวังในและหวังในอนาคตว่าเมื่อลูกหลานเติบโตเป็นผู้ใหญ่จะมีชีวิตที่ดีไปจนถึงวัยชรานะคะ หลังจากที่เราได้รู้ตัวอย่างนะคะ การใช้ชีวิตประวัติของครอบครัวแล้วนะคะ หลักฐานที่ใช้ในการสืบค้นความเป็นมาของครอบครัวนะคะ ได้แก่คำบอกเล่าของพ่อและแม่นะคะ ภาพถ่ายของครอบครัวตลอดจนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ วันนี้สรุปเรื่องที่เราเรียนมานะคะก็คือการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในครอบครัว จะต้องสืบค้นข้อมูลจากหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน ช่วยให้เข้าใจเรื่องราวความเป็นมาของครอบครัว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ และสามารถลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน และลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังได้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบกันไปแล้วนะคะ คุณครูนะคะมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ใบงานของเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวหรือในชีวิตตนเองนะคะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนนะคะ อ่านเนื้อเรื่องที่กำหนดให้ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ โดยคุณครูจะมีเนื้อเรื่องมาให้หนึ่งเนื้อเรื่องนะคะ แล้วให้นักเรียนอ่านโจทย์และตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ ซึ่ง จะมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปใบงานส่งเข้าในในไลน์กลุ่มห้องนะคะ เพื่อคุณครูจะได้ดูว่านักเรียนเข้าใจถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยให้นักเรียนเข้าไปถามในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวครูไปตอบ ชั่วโมงนี้คุณครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ